สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมีนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ที่มีเพื่อนๆส่งมาขายนะครับ ในราคา สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมาให้ดูนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวเรื่องเหรียญห้าบาททั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งแบบแบ่งปันความรู้แล้วแยกบล็อก แล้วก็เหรียญที่รับซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ รบกวนนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ อย่ากดข้ามนะครับ ดูค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูให้จบนะครับ ดูให้จบแล้วก็จะเข้าใจแล้วก็จะขายได้จริงนะครับ และช่องทางการติดต่อก็ให้ไว้ในคลิปอยู่แล้วนะครับ ทุกคลิปนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าติดต่อทางไหนทางไหนนะครับ โอเคนะครับ ส่วนคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และไม่อยากพลาดเกี่ยวกับ การประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ในบางเหรียญที่มันแบบมีรับซื้อน้อยๆนะครับ รับซื้อไม่จำนวนไม่เยอะนะครับ เป็นเหรียญออเดอร์นะครับ ก็ อย่าลืมครับ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รู้ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ จะได้แบบว่า ขายทันอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ให้ทั่วๆนะครับ โอเคนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็จะให้ที่มุมบนซ้ายมือนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องนะครับ ก็แอด แอด แอดไลน์ แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะไปเริ่มมันที่ เหรียญห้าบาท ที่มีเพื่อนๆถามกันบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ เหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะครับ แบบนี้นะครับ ที่มีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่ามันมีมันมีกี่บล็อกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ ว่ามีกี่บล็อกนะครับ ถ้ายังไงก็ ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ถ้าคนไหนรู้แล้วก็ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆคนสมาชิกใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจำนวนผลิตผมจำไม่ได้แล้ว แต่มันเยอะนะครับ เหรียญห้าบาทเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ ก็คือบล็อกตรงนี้นะครับ แยกบล็อกก็คือแยกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงช่วงที่เป็นแบบเนี่ย ตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะมีความ slope นะครับ จะมีความเอียงนะครับ เอียงมากนะครับ จะมีเอียงมากนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ องศาอะไรประมาณนี้แหละ ผมคิดว่ากะเอาประมาณด้วยสายตานะครับ นี่นะครับ ก็ใช้กล้องส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงช่วงนี้จะเอียงลาด จะลาดเอียงลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เอียงมากนะครับ อันนี้คือ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือบล็อกที่หนึ่งนะครับอันนี้คือบล็อกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับถ้าเกิดว่า คนไหนมีหลายๆบล็อกแล้วคิดว่าบล็อกไหนมันน้อยที่สุดหรือมากที่สุดนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นะครับ และเหรียญที่สองนะครับ อันนี้ก็คือบล็อกที่สองนะครับบล็อกที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็ดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเราสังเกตไว้นะครับ บล็อกที่สองเขาก็จะเอียงน้อยกว่านะครับเอียงน้อยกว่าบล็อกแรกนะครับ จะจะเริ่มชันขึ้นนะครับตรงนี้จะเริ่มชันขึ้นนะครับบล็อกที่สองนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเริ่มชันขึ้นนะครับเห็นไหม ตรงช่วงเนี้ยอย่างเงี้ยรอบเหรียญนะครับ จะเริ่มชันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหม เนี่ยมันจะเริ่มชันขึ้นชันขึ้นนะครับแต่ยังไม่เป็นแนวแนวตั้งซะทีเดียวนะครับ จะค่อยๆชันขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ จะไม่เอียงมากนะครับจะชันขึ้นมานะครับ ดูนะครับ ค่อยๆดูไปช้าๆนะครับดูไปช้าๆนะครับจะได้รับความรู้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูบล็อกที่สามนะครับบล็อกที่สามนะครับ ก็คือบล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้ก็จะมีลักษณะแบบ ตรงเหลี่ยมนี้นะครับจะจะตั้งจะเกือบตั้งตรงนะครับจะเกือบตั้งตรงนะครับเกือบจะเป็นแบบ เก้าสิบองศาอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับดูนะครับ จะเป็นเหลี่ยมมากที่สุดนะครับ นี่ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ทางด้านหน้าด้านหลังนะ นี่เดี๋ยวใช้กล้องนะครับดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ จะตั้งเกือบตั้งตรงนะครับเกือบตั้งเป็นเก้าสิบองศานะครับแต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ แต่ก็มองออกนะครับว่ามันจะตั้งขอบมันจะตั้งขึ้นมานะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเราไล่ไล่ดูนะครับ เขาจะขอบเหลี่ยมมันก็จะชันขึ้นครับจะเกือบเก้าสิบองศานะครับประมาณนั้นนะครับ ผมเรียกว่าเหรียญบล็อกขอบตั้งแล้วนะครับ ขอบตรงอะไรเงี้ย นะครับ จะมีขอบ ขอบเอียงมากไอ้ขอบ slope มาก slope น้อยแล้วก็ขอบตรงอะไรประมาณนี้กันนะครับ slope slope เยอะ slope น้อยแล้วก็นี่ขอบตรงนะครับถ้าเรามองดูเราเห็นความแตกต่างของของเขานะครับเนี่ยถ้าวางเรียงด้วยกันสามเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างด้วยกันชัดเจนนะครับดูนะครับอันนี้บล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองบล็อกที่สามครับเพื่อนๆคิดว่าบล็อกไหนที่พบเจอ ยากที่สุดนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้แต่ผมไม่ได้รับซื้อนะอันนี้มาทำเป็นให้ความรู้เฉยๆนะครับเพราะเหรียญรอสิบผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับไม่ว่าตรงพระเศียรตรงพระเศียรอะไรผมไม่รับทั้งนั้นนะครับ นะครับเพราะว่าผลิตเยอะนะครับ อันนี้มาแบ่งปันความรู้เฉยๆนะครับฟังให้ดีนะครับไม่ใช่ส่งรูปกันมากระหน่ำให้ผมดูไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ ใจเย็นใจเย็นนะครับ อย่าวู่วามนะ โอเคนะครับนี่ดูนะครับดูด้านหน้านะครับอันนี้ slope เยอะอันนี้ slope น้อยอันนี้ อันนี้อันนี้เป็นบล็อกตรงนะครับ บล็อกตรงนะครับ slope แบบตั้งๆเลยครับเห็นไหมครับ มันจะมีสามบล็อกเหมือนที่ผมบอกนะครับส่วนบล็อกที่พบเจอน้อยที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับ สำหรับความคิดเห็นของผมนะอันนี้มันไม่มีข้อสรุปนะครับ ผมคิดว่าเป็นบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้นะครับที่ผมพบเจอได้แบบน้อยที่สุดนะครับผมคิดว่านะถ้าถ้าใครอยากสะสมนะครับผมก็อาจจะแนะนำให้เป็นบล็อกนี้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับหรือสะสมทั้งสามบล็อกเลยก็ได้นะครับ สะสมไว้เรื่อยๆนะครับอย่างสิบปีข้างหน้าอาจจะมีราคานะครับ อืมตอนนี้มันอาจจะไม่มีราคาต้องแบบยุคอนาคตแบบยุคสังคมไร้เงินสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมีราคากันขึ้นมาได้นะครับเราไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับถ้ารู้ผมก็รวยหมดแล้วนะ นะครับ เนี่ยเราก็เก็บไว้ได้นะครับอย่างเงี้ยเพราะอนาคตมันมีแนวโน้มที่มันจะไม่ได้ใช้เงินกันแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ผลิตกันแล้วมันจะเป็นของหายากก็ได้พวกเงินตรานะครับเราเก็บไว้ได้นะครับ อืมเราไม่ต้องซีเรียสนะครับยังไงเราก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับเราได้มาห้าบาทถ้าเราจะขายเราขายได้ห้าบาทมันก็ไม่ได้ขาดทุนครับเพราะยังไงมันก็ไม่ต่ำกว่าห้าบาทอยู่แล้วเอาคิดง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปที่เรื่องต่อไปนะครับวันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะผมนานๆผมมาทำคลิปทีนึงนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆเรื่องนะครับหลายๆเรื่องนะครับเพราะไม่ค่อยว่างจริงนะครับ อีกเหรียญอีกเหรียญนึงนะครับที่มีเพื่อนๆยังเข้าใจผิดนะครับส่งมันมาขายผมตลอดนะครับหลังที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับนี่นะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ เหรียญห้าบาทหลังเรือหงส์นะครับแต่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญห้าบาทหลังเรือหงส์นะครับปีสามศูนย์ผมไม่ได้รับซื้อนะครับปีสามศูนย์ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะบางคนก็ส่งมาขายผมนะครับส่งรูปมาให้ผมดูนะครับผมไม่ได้รับซื้อมันยังไม่มีมูลค่านะครับมีมูลค่าเต็มที่ก็ประมาณ ไม่เกินสิบบาทหรอกครับในวงการในนักสะสมเขาซื้อขายกันแต่เขาไม่ค่อยซื้อขายกันนะครับเหรียญปีนี้เขาจะซื้อแค่ปีสองเก้านะครับถ้าปีสองเก้าราคาแพงนะครับแต่มันหายากมากๆนะครับในปีสองเก้าแต่เป็นปีสามหนึ่งนะครับ ที่ผมรับซื้ออยู่ก็เป็นปีสามหนึ่งนะครับ ก็เป็นปีสามหนึ่งนะครับ แต่ราคามันไม่กี่บาทหรอกครับถ้าสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี อาจจะอยู่ร้อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมอาจจะซื้อได้ไม่แพงหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆคิดเอาเองนะครับ นี่นะครับ เนี่ยที่ผมซื้ออยู่ก็เป็นปีสามหนึ่งเท่านั้นนะปีสามหนึ่งแล้วก็ปีสองเก้านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มีแค่ปีสามหนึ่งนะครับ แต่ถ้าปีสามศูนย์ไม่ได้รับเลยนะครับเหรียญนี้นะครับมาย้ำบ่อยทีนะครับเพราะยังมีคนส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยๆนะครับ อืมบางคนก็อาจจะฟังคลิปแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจแล้วก็ส่งมาขายอะไรอย่างนี้นะครับเห็นแบบอาจจะไม่ได้เปิดเสียงฟังหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแบบเห็นแต่รูปเขาก็คิดว่าผมรับซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้เปิดคลิปดูช้าๆนะครับอย่าไปข้ามนะครับ มันมีเนื้อหาสำคัญทั้งนั้นนะครับในคลิปผมไม่ได้มาแบบพูดอ้อมอ้อมโลกไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับแล้วก็ไม่ได้พูดซ้ำไปวกไปวนมานะครับ อืมนะครับบางช่องโหนานก็นานนะวนไปวนมา วนวนยิ่งเขาวงกตอีกผมบอกตรง ฟังแล้วโคตรงง นี่นะครับเหรียญอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นเหรียญพิเศษนะครับผมให้ดูทีนะเนื้ออย่างนี้นะครับเหรียญอย่างนี้ก็คือเป็นเหรียญที่มันชำรุดนะครับ อย่างเงี้ยเห็นปะ ไอ้สีแปลกๆอย่างนี้นะครับเป็นชำรุดทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้รับนะครับเพราะเหรียญพวกนี้บางทีเขาเก็บไว้เก่าๆนะครับเก็บไว้ในโขงในขันน้ำในอะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นสภาพแบบนี้ได้นะครับไม่ได้สนใจว่าจะเก็บให้มันดีนะครับ อืมนะครับก็ให้ดูเล่นๆนะครับ พอดีมันอยู่ใกล้ๆนะใกล้ๆมือก็เลยหยิบมาให้ดูเล่นๆนะครับ เราก็จะมาให้ดูนะครับเหรียญห้าบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ที่มีเพื่อนๆนะครับส่งรูปมาขายนะครับในราคา สามพัน บาทนะครับในราคา สามพัน บาทนะครับ เหรียญจะมีความลักษณะพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญแบบปกตินะครับของปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ ดูแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ ที่มีเพื่อนๆชอบส่งรูปมาขายให้ผมนะครับยังแล้วยัง ส่งมาขายเหรียญละ สามพัน บาทนะครับลองดูคร่าวๆนะครับมันมีจุดแปลกตรงไหนนะครับ นี่นะครับ เหรียญนะครับ นี่นะครับเราสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับตรงใต้ของคางของในหลวงรัชเก้านะผมขอใช้คำบ้านๆนะครับราชาศัพท์ผมไม่มีนะครับไม่เป็นนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ช่วงนี้นะครับเนี่ยที่เขาจะส่งมาขายผมเนี่ยเขา เขาจะเป็นบล็อกนี้นะครับในราคา สามพัน บาทครับซึ่งผมไม่เคยประกาศรับซื้อนะครับในราคา สามพัน บาทหรืออะไรนะครับร้อยบาทผมยังไม่ซื้อนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ซื้อนะฟังให้ดีนะครับไอ้ สามพัน บาทนี่หมดสิทธิ์เลยครับเพราะว่าเขาไปดูไปเสพสื่อมาแบบช่องแบบที่มันโกหกหลอกลวงหรือที่มันไม่รับซื้อจริงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เลยมาส่งมาขายช่องผมนะครับเพราะว่ามั่วเลยนะครับมั่วไขว้กันมั่วนะครับทีนี้ อืมนะครับถ้าช่องไหนเขารับซื้อก็เราก็ไปส่งไปขายช่องนั้นหรือว่าก็ไปด่าช่องนั้นถ้าเขาไม่รับซื้อนะครับเอาง่ายๆนะครับ แต่ผมไม่เคยรับซื้อนะครับไม่ต้องส่งมานะครับเพราะแบบนี้มีเยอะนะครับมีเยอะนะเจอเยอะนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะตรงนี้คางแบบยื่นๆอย่างนี้นะครับมีเยอะนะครับในปีสองห้าสี่แปดนะครับ อืมนะครับ เพราะทุกวันนี้ตอนทุกวันนี้คนคนเราเนี่ยคนทำมาหากินก็เดือดร้อนกันหมดนะครับก็มีใครมีอะไรก็อยากงัดออกมาขายให้หมดนะครับ อืมนะครับแต่เราต้องดูช่องดูอะไรให้มันดีๆนะครับและดูข้อมูลดีๆนะครับ เราอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกที่มันหลอกลวงเรานะครับในการที่มาแบบให้เราปั่นยอดวิวให้มันอะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้มันนิสัยไม่ดีนะครับ แล้วมันไม่ไม่ได้เป็นร้านรับซื้อเหรียญจริงๆหรอกบางร้านมันไม่ได้เป็นรับรับซื้อเหรียญนะครับมันแค่มาทำอาศัยแบบ ช่องทางหากินแค่นั้นเองนะ อืมผมไม่ได้ระบุนะว่าช่องไหนช่องไหนผมพูดโดยรวมนะ พูดโดยรวมพูดโดยแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ผมไม่ได้บอกว่าช่องผมมันดีนะครับช่องผมมันแบบ สุดยอด number one อะไรไม่ใช่นะครับอืมนะครับ คนเราแต่ละคนแต่ละช่องมันก็มีมีทั้งดีทั้งไม่ดีปนปนกันไปนะครับต้องแยกแยะนะครับโอเคนะครับไม่นอกเรื่องนะครับอันนี้ เหรียญอย่างนี้นะครับสรุปผมไม่ได้รับนะครับในราคา สามพัน บาทนะครับไม่ต้องส่งมาให้ผมดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูชัดๆนะครับกับเหรียญแบบธรรมดาแต่มันเกิดจากการผลิตแน่นอนนะครับเราเก็บไว้ได้อยู่แล้วนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เกิดจากการผลิตแน่นอนแต่ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ อันนี้เป็นแบบบล็อกธรรมดานะครับ เก็บไว้ได้นะครับสะสมไว้ได้นะครับแต่ราคาหรืออะไรในอนาคตผมไม่ทราบจริงๆนะครับ นะครับ โอเคนะครับหวังว่าจงจะเข้าใจนะครับจะเข้าใจนะครับที่ผมสื่อไปนะครับ เดี๋ยวไปเรื่องเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปที่เหรียญเอาเหรียญที่ผมรับมั่งดีกว่านะครับที่ผมยังรับซื้ออยู่ตลอดเวลานะครับ อืมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ เหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญห้าบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ แต่ไม่ใช่เหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับไม่ใช่เหรียญแบบปกติทั่วไปแล้วก็ไม่ใช่เหรียญพระเศียร ตรงพระเศียรขวางนะครับแต่พระทรงพระตรงกับขวางผมก็รับนะครับเหรียญห้าบาทนะครับแต่เหรียญที่แบบว่ามีโอกาสพบเจอไม่ยากมากนะครับในปีห้าหนึ่งนะครับไม่ใช่เหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งนะครับเขาจะมีสองแบบนะครับมีสองแบบนะครับแบบแรกก็คือแบบเหรียญเก่านะครับเหรียญหนานะครับเหรียญพระเศียรเล็กนะครับอย่างนี้นะครับเหรียญจะหนานะครับ อันนี้คือเหรียญแบบเก่านะครับในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับในปีห้าหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้คือแบบเก่านะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีหลายๆบล็อกหลายๆแบบนะครับแต่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญนี้นะห้าหนึ่งแบบหนานะครับเห็นไหมครับ และแบบที่สองนะครับก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญห้าหนึ่งนะครับแบบบางนะครับหรือแบบใหม่หรือแบบพระเศียรใหญ่นะครับเรียกได้แบบหลายแบบนะครับ เรียกได้หลายอย่างนะครับหลายคำนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทแบบบางห้าบาทพระเศียรใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ผมก็ไม่ได้รับนะครับ แบบปกติไม่ได้รับนะครับ อืม แต่ที่เขาเล่นหากันหรือเขาซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมก็อาจจะมีเป็นถุงนะครับ ที่เขาซื้อกันนะครับ เป็นถุงแบบบางอย่างนี้นะครับ เพราะมันเป็นเหรียญตัวติดอันดับใช่ไหมครับ เขาอาจจะซื้อเป็นถุงๆนะครับ แต่ถุงหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ถุงหนึ่งครับร้อยเหรียญมัน ถ้าจริงๆมันจะมีมูลค่าห้าร้อยบาท เขาอาจจะขายกันได้เจ็ดร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บวกกันมาแค่สองร้อยอะไรประมาณเนี้ยหกเจ็ดร้อยนะครับ มันก็ไม่ได้แพงมาก ถ้า ถ้าตกเฉลี่ยนะครับ เหรียญสภาพ ยู เอ็น ซี อาจจะอยู่ประมาณ หกบาทถึงเจ็ดบาทแปดบาทอะไรอย่างนี้นะครับ อืม แต่ผมไม่ได้รับนะครับ แบบนี้ผมไม่ได้รับนะครับ อืม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบที่ผมรับให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ในปีห้าหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เกิดจากการผลิตนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยเหรียญเส้นเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ฝนอย่างนี้นะ บนพื้นเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการผลิตนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นสายฝนอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้รับซื้อนะ อืม ผมมาให้ความรู้นะอันนี้นะ เหรียญนี้นะ อย่างเงี้ยเกิดจากการผลิตนะครับ เราเก็บสะสมไว้ได้อยู่แล้วนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าแปลกนะครับ อืม นะครับ บางทีมันอาจจะมีออเดอร์มาให้ผมรับซื้อได้นะครับ แต่เหรียญพวกนี้เขาอาจจะรับซื้อไม่เยอะหรอกครับ เพราะมันเป็นความชอบส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้รับนะตอนนี้นะครับ แค่ให้เพื่อนๆมีแล้วก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ นะครับ เพราะมันเกิดจากการผลิตนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นสายฝนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาไปที่เหรียญที่ผมรับนะครับ เหรียญที่ผมรับนะครับ ก็จะเป็นเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งนะครับ แบบบางนะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยที่มีเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่เลขหนึ่งตรงหัวตรงนี้มีขีดนะเห็นไหมครับ มีขีด ตรงๆอย่างนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งที่ผมรับซื้อนะครับ จะเป็นขีดอย่างนี้นะ เป็นเนื้อนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นขีดแบบเป็นร่องลึกๆไม่ได้รับนะครับ อันนี้จะเกิดจากการผลิตนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนูนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นร่องลึกๆจะเกิดจากมนุษย์ขีดขึ้นมานะครับ อืมนะครับ ผมดูออกนะอันนี้ เนี่ยครับ เขาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ ถ้าในเหรียญที่เป็นสภาพแบบ ยู เอ็น ซี นะครับ ผมอาจจะรับซื้อได้ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพหย่อนกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะเหลือห้าสิบบาทนะครับ ต้องดูนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีผมรับซื้อแค่คนเดียวนะครับ มีผมรับซื้อแค่คนเดียวนะครับ ยังรับซื้อตลอดนะครับ ยังไม่ได้ครบตามออเดอร์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังรับได้ตลอดนะครับ ถ้าใครมีก็ช่วยขายมาหน่อยนะครับ รับซื้อจริงนะครับ แต่ต้องมีหลายๆเหรียญนะครับ หรือไม่ก็ต้องผสมรวมกับเหรียญอื่นๆมาขายผมนะครับ เพราะว่าเหรียญเดียวมันคงไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับ หรือเราอยากจะเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ลองหาดูนะครับ ว่าเหรียญบล็อกนี้มันมีจริงแล้วมันหายากหรือเปล่านะครับ อืม ผมก็คิดว่าหายากประมาณนึงนะครับ ประมาณนึงนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสหาเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเหรียญอื่นๆมาให้ดูนะครับ ว่าผมว่าว่าผมว่าได้มาหลายเหรียญนะครับ ไม่ได้มีแค่เหรียญเดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้เหรียญที่สองนะครับอ่ะให้ดูคร่าวๆนะครับ จริงมันมีหลายเหรียญกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ เลขหนึ่งจะต้องมีขีดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ขีดจะต้องชัดๆอย่างนี้นะครับ ที่ผมรับนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ อืมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาตอนนั้นนะครับ ตามสภาพเศรษฐกิจด้วยนะครับ ราคามันจะไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ มันอาจจะขึ้นหรือลงได้นะครับ อันนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อนนะ เนี่ยครับ เหรียญห้าหนึ่งนะครับ อันนี้เหรียญที่สามนะครับ เห็นไหมที่มีขีดอย่างนี้นะครับ หัวมีขีดยาวๆเนี่ยแหลมๆเนี่ยหัวหนามอย่างนี้นะครับเนี่ยผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน หัวหนามหรือหัวขีดอย่างนี้นะครับ เนี่ยที่ผมรับนะครับ เหรียญที่สามนะอ่ะอีกเหรียญหนึ่งกัน นี่เหรียญหนึ่งฮะอ่านี่ครับเหรียญที่สี่นะครับ หัวขีดหรือหัวหนามนะครับ ผมยืนยันได้ว่ามันมีจริงนะครับ มีจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าเรามาขีดขึ้นมานะครับ อันนี้มันเป็นที่บล็อกของมันนะครับ เกิดจากบล็อกของมันเองนะครับ อืมนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งผมก็รับซื้ออยู่แล้วเป็นปกตินะครับ ตอนนี้ยังรับอยู่นะครับ ยังยังยังไม่เต็มตามออเดอร์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้ามีก็ช่วยๆส่งมาขายกันหน่อยนะ นะครับ แต่ราคาก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็ไม่สวยๆ ยู เอ็น ซี ก็หนึ่งร้อยบาทอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีเหรียญอย่างนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่ามีกี่เหรียญมีกี่เหรียญหาเจอยากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้แบบเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่เขาเป็นนักสะสมหน้าใหม่นะครับ เข้ามาในวงการจะได้ศึกษานะครับ สะสมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบกว่านาทีนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็จะให้ไปอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้น Channel แปดแปดแปด นะครับ พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ โดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าเป็นพระเครื่องหรือว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ไว้อีกทีนะครับสำหรับสแกนนะครับ สแกน คิว อาร์ code แล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องต่อรอผมตอบรับการเป็นเพื่อนนะครับ ส่งมาได้เลยนะ แล้วก็ส่งมาแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ อาจจะเปิดดูช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ผมจะว่างตอนไหนนะครับ แต่ผมอ่านแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าผมว่างผมอ่านแน่นอน เพราะมันเป็นอาชีพของผมนะครับ ที่ผมต้องอ่านนะครับ ที่ผมต้องดูนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ดูนะครับ ผมถ้าผม ถ้าผมมันไม่แบบข้ามไปโดยแบบ accident หรือเป็นแบบว่าแบบที่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ บางอย่างผมอาจจะมันอาจจะข้ามไปเองหรือนิ้วไปโดนอย่างเงี้ย เราก็จำจำไม่ได้แล้วว่าเป็นของคนไหนนะครับ ต้องเข้าใจอย่างหลักการนั้นด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับ บางทีนิ้วอาจจะไปโดนแล้วเด้งอยู่บางทีดูดูอยู่แล้วอาจจะมี มีข้อความอย่างนี้เด้งเข้ามานะครับ อืมมันก็อาจจะข้ามไปได้นะครับ แต่ผมดูให้ทุกคนอยู่แล้วตั้งใจดูแล้วก็ตอบให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันคืออาชีพของผมนะครับจำไว้แค่นั้นเองนะครับ จำไว้แค่นั้นเองนะครับ อาชีพก็คืออาชีพนะครับ ผมต้องทำนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนฟังคลิปนี้แล้วคงจะเข้าใจนะครับ ในสิ่งที่ผมสื่อออกไปนะครับ และจะเข้าใจว่าเหรียญไหนขายได้จริง หรือที่ผมรับซื้อหรือไม่รับซื้อนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมว่าอีกรอบนึงครับ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ อืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการดำรงชีวิตนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะครับ เราต้องสู้กันต่อไป ยังมีคนที่เขาลำบากมากกว่าเรานะครับ เชื่อเหอะครับ อืมนะครับ ถ้าเป็นยังไง ถ้าเราเหนื่อยนัก เราก็ต้องพักพักผ่อนก่อนนะครับ พักไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะครับ ค่อยๆตั้งสตินะครับ นะครับสำหรับคนที่แบบว่าตกงานหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมอะถ้าผมเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ผมแจกทุกคนแล้วผมพูดตรงๆนะ แต่ว่าบังเอิญว่าผมมันไม่ผมไม่ใช่ครับ <coughs> ผมก็ทำได้แค่นี้ครับ ช่วยได้บางคนปะปายนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ หวังว่านะครับ ทุกคนคงจะมีกำลังใจและแรงใจในการสู้ในสู้นะครับ ในชีวิตนะครับ สู้กับชีวิตในอนาคตนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ